เราอยากใส่หนวดบ้างอะ
ไง สวัสดีครับไปไหนครับเนี่ย
หมอเอา airdrop
อ๋อ airdrop วะ
หมอมาเอา airdrop
นั่นไง airdrop ได้ไงนั่นไง airdrop
อะไรเนี่ยตัวให้
ไหนตก
ถอดชุดออก เธอยืนดิ ยืนแล้วก็นั่ง
เธอจะกระโดดลง ฉันยืนที่โง่อะ
เธอได้ปะ
เก็บกำลังเก็บ
มันได้เหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
ยังไม่อนุญาตให้เก็บ
ทำไมไม่ยอม
เธอดูนู่นดูนู่นคนโดนยิง
ไหนไหนไหน
จะยิงแล้วอ้าว
เขาก็บอกห้ามเก็บห้ามเก็บแต่แม่ก็ยังไปเก็บกัน
จริงเหรอ
แม่ก็ใช้อาวุธ
ไม่ตายด้วยว่ะ
ตายตาย
มีคนนะไปโดดตรงนั้นนะตายแอดมานี่ดิ
ไม่ตายไม่ตายว่ายน้ำอยู่ เดี๋ยวหาอาจจะหาทางขึ้นอยู่
เฮ้ยหายจริงๆเนี่ย
เฮ้ยหาทางขึ้นอยู่
ฮะ
แต่คนจะหาทางขึ้นอยู่แหละ
IP
คนไหนตก
มีคนตกไปครับแต่น่าจะหาทางขึ้นอยู่
เขาน็อกไหม
ไม่น็อกครับ
โอเคถ้าเขาขึ้นมาเดี๋ยวพี่เพิ่มเลือดให้
ครับครับ
เขาอุ้มพายแล้วเขาก็จะกระโดดนะให้พายตายด้วยแต่ทีเนี้ยพายเผลอกดยกเลิกอุ้มไปแล้วเขาก็เลยพลาดลงไปตกตาย
พี่เพิ่มเลือดให้แล้วพี่เพิ่มเลือดให้แล้ว
ครับ
เขารู้ไหมว่าเขากระเป๋าอะไร
ไม่รู้อ่ะอุ้ยอุ้ยพี่
นั่นน่ะมันลั่นครับเวลาขึ้นมาเลยแล้วก็สองทีอ่ะ
ใช่ใช่อย่าไปกดอย่าไปกด
ครับ มันลั่นมันลั่นมันลั่น
พายผู้น่าสงสาร
มันลั่น
อ่ะอีกแล้วเหรอ
จ้าอย่าขึ้นไปมันลั่นลงมากด spacebar สองทีมันลั่น
อย่าลั่นสิ spacebar เราดังมากๆเลย
ไม่เมื่อกี้เขายืนอยู่ตรงนู้นเขายืนอยู่ตรงนู้น เนี่ยเขายืนอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาไม่ขยับเลย นั่นอ่ะ
เนี่ยไปบอกแอดบี
ชาเราจบไปแล้วเหรอ
แอดไอ้นะเจอตัวแล้วครับเขายืนอยู่นิ่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เราจบไปแล้วเหรออ๋อ คนไหนครับ
นู่น นู่นนู่นนู่นไม่รู้เขาบักอะไรหรือเปล่านั่นน่ะก็ติดเหมือนติดเลยนะเห็นปะ
ตรงนู่นนะครับ
แอดลอยออกไปแล้ว
จริง
<laughs> โคตรโห นี่วิธีหิ้ว
วิธีฮิวแบบโหด
วิธีหิ้วที่แท้ถูก อ้าว
แอดแล้วอีกคนนะ
อ้าว
อ้าวมาแล้วนี่ไง
เขาน่าจะเหม่อ
เขาเหม่อ
เมื่อกี้เขาน่าจะซอมบี้หรือไม่ก็เหม่อแต่พี่ยิงแล้วก็ชุบใหม่
ครับ
แต่ทำไมเขายัง
มือมองฟ้า
เขาทำไมเขาดิ้นจังเลย
น่าจะ
ทำไมกูดิ้นอย่างนั้น
น่าจะตก
ไง
ไม่ตกมันเห็นภาพดิ้นอยู่พื้นเลย
อ๋อ
ดิ้นอยู่พื้นเลย
หมายินดีต้อนรับครับ
เหยียกกระโดดลงไปอีกนะ
อย่าลั่นอย่าลั่น
มันอยู่ข้าง